เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับเกม Dragonball Z Dokkanbattle และเรามาในช่วงของ part สอง ของกิจกรรมเวอร์ไว มันก็จะต่อจากภาคคูลเลอร์ในภาคแรกเลยนะครับจากภาคการล้างแค้นของคูลเลอร์กลายเป็นภาค เมทัลคูลเลอร์แทน นี่ดูแอนิเมชันก่อน ตัวคูลเลอร์ของเรานะฮะ แล้วก็กลับกันนี่โกคูซูเปอร์ไซย่า เป็นตัวละคร part สองทั้งคู่นะครับ แล้วไม่ได้มีเพียงแค่โกคูเท่านั้นมีเป็นแพ็คคู่เลยโกคูเบกาต้าคู่หูคู่ขายของ บอนไดเหมือนเดิมนะครับผมคือมีทุกรุ่นน่ะโกคูเบกาต้าผมดำโกคูเบกาต้าซูเปอร์ไซย่าหรือว่าจะเป็นร่างไหนก็แล้วแต่เดี๋ยวในอนาคตอ่ะมีแน่ๆโกคูเบกาต้าบูเดี๋ยวมาแน่นอน เพราะว่าทุนตอนนี้คือร่างสี่ร่าง God ร่างซูเปอร์ไซย่ามีหมดแล้วร่างผมดำก็มีดังนั้นในอนาคตร่างบูต้องมาแน่นอนนะครับผมซึ่งนี่มาแล้วแคมเปญของ part สอง เรามาลองดูพร้อมกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างในกิจกรรม part สองในกิจกรรมเวอร์ไวของเรานะอันนี้ผมไม่รู้เลยมันจะอัปเดตมาตอนนี้ด้วยซ้ำนะผมแบบเข้าเกมมาเล่นๆก็ มาให้เราได้ดูแคมเปญกันเลยนะครับก็มาดูดีกว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกจะเป็นอย่างเมื่อกี้แหละเป็น teaser ในการเข้าเกมมาให้เราเห็นครั้งแรกนะแล้วก็ อันนี้เป็น mission part สองนะครับ แล้วก็นี่ตู้ Dokkan Festival กับตู้ของ Legendary Summon Carnival เนี่ยก็จะมา มันไม่เขียนวันที่ที่แน่ชัดเจนเลยนะมันบอกว่า coming soon อีกแล้วเนี่ย ก็น่าจะทิ้งห่างสักสองวันหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับผมคือเขาไม่เขียนเขาไม่ขึ้นรูปปกเลยนะว่ารูปปกเป็นตัวหน้าตายังไงอะร่าง เอ เอส อาร์ ก็ไม่ขึ้นปก <laughs> ขึ้นมาแค่โลโก้ของตู้กาชาเฉยๆถือว่าแปลกมากคือแบบปิด ปิดมิดชิดเลยอ่ะไม่ให้เห็นแม้แต่กระทั่ง Art เอส เอส อาร์ นะฮะอย่างใน part แรกได้เห็น Art เอ เอส อาร์ ของคูลเลอร์กับโกคูอยู่แต่นี้ไม่ได้ให้เราได้เห็นอะไรเลยก็ถือว่าน่าสนใจดีนะครับแต่ว่าไอ้ตู้ Dokkan Festival เนี่ยจะเป็นตู้ของโกคูกับเบต้าในภาคคูลเลอร์ภาคนี้ส่วนตู้ แอล อาร์ จะเป็นตู้ตู้ตัวของเอ่อ แอล อาร์ Metal Cooler นะครับมันมีบอกมาแล้วนะครับสลับกันกับ part แรกสลับฝั่งกันอ่าอันนี้ก็คงจะเป็นส่วนนี้จะเป็นคงเป็นแพ็คสายเติมมานะผมนะ Cosmic Battle อืมเติมมาเปิดตั๋วอะไรอย่างนี้ได้แล้วก็ Dokkan Event ใกล้มาแล้วนะครับ Coming Soon ก็คือ Dokkan Event ของพวกเอ่อโกคูเบต้าแหละนะ ก็รอฟาร์มกันได้มันไม่ขึ้นปกเลยนะว่าเป็น Dokkan Event ของใครอ่ะดูดิดูความเล่นตัวของเขาสิโอ้โหปิดบังอะไรกันเลยขนาดนั้น อันนี้เป็น Co-op Campaign นะครับผม ทำก็ได้เพชรได้อะไรว่านไปนะอันนี้ก็เป็น mission ตั๋วห้าสิบใบไว้เปิดรุ่น แอล อาร์ ต้องทำกันต่อไปนะครับเก็บปุ๊บน่าจะมี part สามหรือเปล่าถ้า part สามก็น่าจะครบตั๋วไว้เปิดตู้กาชาห้าสิบใบได้นะครับ เพชรลดราคาเนาะ อี ซี เอ Metal Cooler เริ่มแล้วนะจะมาช่วงบ่ายนะครับบ่าย บ่ายสามเออซึ่งมันอัปเดตแคมเปญมาก่อนที่การก่อนที่เอ่อ อี ซี เอ จะมา อืม แต่ได้ข่าวว่ามันจะมี อี ซี เอ ของตัวอย่างพิโกโลสีแดงในภาคนี้ด้วยนะที่เป็นพิโกโลตีหมู่แล้วก็เบกต้าปลาดาวกระจายอ่ะเฮ้ยแต่ว่าปลาดาวกระจายบ้าเลยปลา เขาเรียกว่าอะไรนะ ท่าของคูรินหรือเปล่าที่เป็นปลากงจักรสังหารชื่อท่าอย่างนี้ป่าวะกูจำท่าไม่ได้ตายแล้วจำชื่อท่าคูรินไม่ได้ ก็คือมันจะมีตัวละครอีกสองตัวที่ได้ อี ซี เอ เพิ่มในในตอนนี้แต่ว่าเหมือนเขาจะไม่เพิ่มด่านเข้ามาหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าคูลเลอร์ฟ้าเนี่ยมาแน่นอนช่วงบ่ายสามแล้วก็นี้เป็น New Event นะครับ ผมไม่รู้ว่านี่คืออีเวนต์อ๋อมันคืออีเวนต์ Link Level Up นะครับผมซึ่งเขาบอกกันนะว่าอีเวนต์เนี่ยจะทำให้เราได้ Link Up มากกว่าอีเวนต์ของ ผู้เฒ่าสูงสุดอีกด้วยนะครับไออีเวนต์ผู้เฒ่าสูงสุดในการอัพลิงก์ที่มันมาครั้งก่อนน่ะในกิจกรรมเวอร์ไวเนี่ยมันมามันก็หายไปแต่ว่าต้องบอกว่ามันอัพลิงก์ได้ดีมากแต่เขาบอกว่าไอ้ด่านอันเนี้ยจะอัพลิงก์ได้ดีกว่าด่านของผู้เฒ่าสูงสุดซะด้วยซึ่งก็เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นกันในคลิปนี่แหละว่ามันอัพลิงก์ได้ดีหรือเปล่าเดี๋ยวมาลองเล่นกันกับด่านของคูลเลอร์นี้นะครับสู้กับพวกกองทัพคูลเลอร์นะได้ link skill up ขึ้นด้วยอันนี้จะเป็น Challenge Event แนวใหม่นะครับเขาบอกว่าให้เราแบบจัดการกับไอ้พวกหุ่นกระป๋องหุ่นยนต์เนี่ย ยิ่งเหมือนว่ายิ่งฆ่าได้มากสุดหรือว่ายิ่งทำ damage อะไรได้มากๆเนี่ยก็ได้ของรางวัลมากเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ได้ให้ผมเดาก็คือน่าจะเป็นแนวๆกับ Punch Machine หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจก็ต้องลองไปเล่นกันแล้วก็เป็น story event ใหม่นะครับให้เรามาฟาร์มกันก็มาแล้วนะ Red Zone ใหม่ก็มาแล้วนะครับ Red Zone ด่านใหม่ของคูลเลอร์กับ คิงโคเนาะ น่าจะเป็นคิงโคกับฟรีเซอร์ร่าง Machine อะจากภาคเซลซาก้านะครับส่วนนี้เป็น Red Zone ด่าน Movie Edition ที่ต้องสู้กับบูลลี่จะมี mission add เข้ามาใหม่ mission ในการเล่นด้วยทีมนู้นทีมนี้ก็ว่านไปนะครับรายละเอียดอยู่ใน mission มันนั่นแหละแล้วก็นี้จะเป็น อีเวนต์เก่าที่กลับมาใหม่นะครับเหมือนจะเพิ่ม rate drop อะไรได้มากขึ้นเพราะว่ามันจะกลับมาในครั้งเนี้ยไอตัวละครพวกคูลเลอร์หลากสีอะครับไอคูลเลอร์ร่างร่าง เอส เอส อาร์ มันจะได้เปลี่ยนร่างด้วยได้เปลี่ยนร่างแล้วก็ได้ อี ซี เอ ด้วยนะครับผมแต่ว่า อี ซี เอ น่าจะมาในช่วง part สามมั้งอืมแต่ว่าได้เปลี่ยนร่างแน่ๆพวกคูลเลอร์หลากสีใครยังจำได้บ้างไอ้พวกคูลเลอร์หน้าซ้ำกันเนี่ยที่มันแยกแยกร่างแยกเงากันเล่นนะ นะนั่นแหละจะได้แปลงร่างนะครับได้เปลี่ยนร่างนั่นเอง อ่านี่ก็เป็น Support for Extreme Z Awaken ก็ถ้าเราได้ทำการ อี ซี เอ ตัวละครที่มันกำหนดเนี่ยก็ได้ รูปปั้นซาตานมาทดแทนให้เราได้เงินกลับคืนมานะครับทำให้เราสามารถประหยัดเงินได้เลยจังหวะนี้ แนะนำว่า อี ซี เอ พวกตัวละครพวกนี้นะครับน่าจะเกี่ยวกับพวกนี้แหละก็คือพวกตัวละครตัวฟรีโกคูโกฮังจาก part แรก คูลเลอร์เขียวที่ได้เปลี่ยนร่างจาก part แรกแล้วก็คูลเลอร์แดงด้วยคูลเลอร์แดงกับคูลเลอร์เขียวที่ตัวละครเก่าอะนะแต่ว่าเพิ่งได้เปลี่ยนร่างในช่วงช่วงนี้แหละนะครับผมแล้วก็ได้ อี ซี เอ พร้อมกันเลยเก่งน่าจะเก่งขึ้นเยอะอืม อันนี้เป็นอะไร เป็นเหมือนเดิมนะครับ New Challenge Event ใหม่นะครับผมที่เราเล่นกันก็ต่อจาก part แรกที่เราที่เราสู้กับคูลเลอร์กับโกคูในก็มาต่อ part สองเป็นภาคภาคที่สองเลยภาคเมทัลคูลเลอร์อะไรแบบนี้ก็สู้กับคูลเลอร์เหล็กแล้วก็สู้กับโกคูเบต้าซูเปอร์ไซย่านะครับผมมาต่ออีเวนต์กันนะ ตู้ปู่นะครับยี่สิบห้าเพชรห้าใบ เฮ้ยด่าน Infinite Dragon Ball History ด่านใหม่ครับไม่ได้เพิ่มมานานแล้วนะด่านด่านอันนี้นะอีเวนต์นี้ไม่ได้เพิ่มด่านมานานมากก็เพิ่มมาแล้วโอเคก็ได้เพชรจากอีเวนต์นี้เพิ่มขึ้น ก็ถือว่าอัปเดตใน part สองเข้ามานี่อันนี้คือจบแล้วนะครับ ในการอัปเดต part สองก็มีจุดฟาร์มเพชรค่อนข้างจะเอาเรื่องอยู่นะ red zone ก็ได้ประมาณสิบเพชรกว่าๆแล้วล่ะ หลายจุดเหมือนกันถ้าเราเก็บรวมหมดเลยก็คือร้อยเพชรบวกเกือบสองร้อยเพชรได้เลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าอีเวนต์อันนี้มันได้เพชรเท่าไหร่อีเวนต์ที่เราสู้กับหุ่นกระป๋องทั้งหลายเนี่ยแต่ที่แน่ อี ซี เอ ก็สามสิบเพชรไปแล้วนะครับแต่เอาเป็นว่าเนี่ยแหละประมาณนี้นะครับตู้กาชาไม่ได้มีการบ่งบอกเป็นตัวละครหน้าตู้อะไรบ้างนะแม้แต่รูปตัวละครหน้าปกตัวละครชูโรงก็ไม่ได้โผล่มาแม่งโผล่มาแค่โลโก้ก็คิดแล้วกันนะมันปิดความปิดบังความลับขนาดไหน ก็เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูตู้กันผมคิดว่าตู้เนี่ยน่าจะมาช่วงสองวันให้หลังนะครับทิ้งให้สองวันไม่ก็หนึ่งวันเนี่ยนะผมให้ไม่เกินสามวันหรอกเออก็เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นด่านอีเวนต์อัพลิงก์ก่อนละกันเพราะผมอยากรู้ว่าไอ้ด่านอัพลิงก์เนี่ย มันอัพได้ เยอะขนาดไหน จากด่านวูเท่าสูงสุดนะครับ มันค่อนข้างจะดีนะในการอัพลิงก์เปอร์เซ็นต์ในการเพิ่มลิงก์เนี่ยค่อนข้างจะ ถูกใจไวโจมากๆนะครับใครสายอัพลิงก์เนี่ยชอบก็เดี๋ยวผมจะใช้คลิปนี้ในการอัพลิงก์พึ่งฟาร์มจากด่านยี่สิบสามแปดด่าน quest มาเลยนะ ดูซิว่า มันจะอัพลิงก์ได้ดีหรือเปล่าเออเดี๋ยวมาลองดูกันนะ คือผมต้องอัพตัวละครพวกนี้ไว้ทำ อี ซี เอ แล้วเดี๋ยวค่อยทำคลิปรีวิวไงมันจะมี อี ซี เอ เพิ่มเข้ามาด้วยอย่างที่บอกไปพวกคูลเลอร์เหล็กพวกเบต้าจากภาคคูลเลอร์พิกโลจากภาคคูลเลอร์อะไรเงี้ยเดี๋ยวมี อี ซี เอ เพิ่มงั้นเดี๋ยวมาลองดูนะครับ นะ ตัวละครในทีมผมทั้งหมดเนี่ยลิงก์ประมาณเวลหกขึ้นไปหมดเลยนะเวลห้าเวลห้าบวกหมดเลย นะเวลห้าเวลหกเวลเจ็ดหมดเลยนะครับไม่ไม่ต่ำกว่าเวลสี่ดูซิว่ามันจะขึ้นเยอะหรือเปล่า เขาบอกกันมานะว่ามันขึ้นดีมากๆโอกาสในการ link up ขึ้นดีมากๆผมไม่รู้ว่ามันจะดีขนาดไหนก็เดี๋ยวมาลองดู จริงๆให้พิกโลให้ป๋าพิกโลแดงของเราตีหมูก็จบนะเออ พิกโกโลแดงเพิ่งมาในตู้คูลเลอร์ part แรกแล้วมันเก่งด้วยนะแต่ พิกโกโลแดงตัวเก่าก็ได้รับการ อี ซี เอ เพิ่มแม่งแดงแดงทั้งสองตัวเลย ตอนนี้พิกโกโลแดงทั้งสองคนนี้คือเก่งทั้งคู่เลยนะ เก่งคนละแบบด้วยนะพิกโกโลแดงตัวเก่านี่ได้ อี ซี เอ มันตีหมู่เก่งไงส่วนพิกโกโลแดงตัวใหม่ก็แทงดีๆมากๆอะไรก็ว่านไปมาตีหมู่สัตว์จัดไปสามตัวเบิ่มเบิ่มลิงก์อัพได้ไวขนาดไหนมาลองดูกันครับผม ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหยิดเค กูนึกว่ากู <laughs> แค่ตัวแรกก็จัดมาเบิ่มเบิ่มเลยนะนึกว่ากูใช้กุญแจเล่นเฮ้ย นี่ด่านเล่นฟรีนะครับผม ด่านเล่นฟรีนี่คือลิงก์ได้ เดี๋ยวก่อนมันเวอร์ไปหรือเปล่า โอเคเบต้าขึ้นมาหนึ่งลิงก์แต่ก็ดีอยู่นะ โอ้โห ผมว่าไม่ใช่เล่นๆแล้วล่ะ <laughs> ด่านอัพลิงก์เนี่ยทุกคนใครสายปั่นลิงก์หรือว่าใครต้องการอัพลิงก์อย่าลืมมาเล่นด่านนี้เลยนะเว้ย อย่าลืมโอ้โห double link เก้ากูโคตรฟิน อย่าลืมมาเล่นนะครับด่านเนี้ย <laughs> เฮ้ยของจริง ดีกว่าเวอร์เท่าสูงสุดเห็นได้ชัดเลย นะถ้าใครลองเล่นมาแล้วบ้าไอ้ด่านเนี้ยมาลองแชร์ได้ว่าคุณได้อัพลิงก์สิบกี่ลิงก์หรือว่าได้อัพลิงก์พอใจขนาดไหนลองบอกกันได้แต่ว่าผมเนี่ยอย่างที่เห็นในคลิปนี้เลยค่อนข้างจะแจ่มแมวมากๆนะครับหวานหมูเลยแหละโอ้โห กูนี่แบบ อืมกอดอกเลยโอ้ลิงก์อัพสโต๊กธุรกิจอัปเกรดกอดอกธุรกิจเลเวลลิงก์อัพกอดอกแบบอันดับหนึ่งครับผม โคตรดีบอกเลยประหยัดเวลาในการฟาร์มลิงก์ขึ้นเยอะนะฮะอย่างเงี้ยคือมันได้ลิงก์อัพเยอะมากอะ เสียดายที่เมื่อกี้คูลเลอร์เหล็กผมไม่ได้ได้ลิงก์เพิ่มกับเขานะครับค้างไว้ลิงก์เก้าไม่ได้ อี ซี เอ เดี๋ยวได้ อี ซี เอ ได้ทำคลิปอีก <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ถือว่ามาเล่นด่านอัพลิงก์ให้ดูคร่าวๆแล้วกันแล้วก็เป็นการอัปเดตข่าวสารเล็กน้อยนะครับอืมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย มันเล่นได้สามครั้ง อ๋อสามครั้งต่ออาทิตย์นึกว่าสามครั้งต่อวันถ้าสามครั้งต่อต่อวันนี่คือแม่งสบายอ่ะ <laughs> เล่นต่อดิเออเล่นต่อดี ถ้าสามครั้งต่อวันก็เล่นต่อดีครับ <laughs> ท่านผู้ชม สามครั้งต่อเอ้ยสามครั้งต่ออาทิตย์จะบอกสามครั้งต่อวันอีกแล้วแม่ง สามครั้งต่ออาทิตย์เว้ย แล้วดูเปอร์เซ็นต์อัพลิงก์แบบเมื่อกี้อยู่ทันโอเค double link up นะครับ เบกาต้าไม่เคยพลาดนะไม่เคยพิโกโลไปสิบแล้วว้าว ไม่เคยพลาดแต่ละคนไม่เคยพลาดกันเลยดูขึ้นทุกคนเลยยกเว้นคูลเลอร์เหล็ก <laughs> โอเคเดี๋ยวขออีกรอบนึงนะครับอีกรอบนึงก่อนไปก่อนจบคลิปมาดูดีกว่านะครับจะขึ้นลิงก์สิบไหมคูลเลอร์เหล็กของเรา แต่ว่า แอล อาร์ โรเซ่ไปแล้วหนึ่งลิงก์เบกาต้าไปแล้วสอง พิกโกโลไปอีกหนึ่งโกคูที่สิบ โอ้โหลิงก์สิบกันรัวๆเลยอะ คูลเลอร์ผมไม่ขึ้นวะ <laughs> คูลเลอร์ผมเล่นสามครั้งไม่ขึ้นสามครั้งเลยอะ ไม่ติดเลยอะคูลเลอร์เหล็กเราอะโอเคก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันคลิป อี ซี เอ Cooler เดี๋ยวรอทำกันได้เลยโอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนใครมีความเห็นยังไงบ้างนะครับตื่นเต้นไหมกับตัวของ แอล อาร์ Part สองนะส่วนตัวผมชอบโกคูเบต้ามากอยากเปิดหาให้ได้เหมือนกันแต่ว่าต้องถามเพชรว่ามีเพชรพอหรือเปล่าเพราะตอนนี้เพชรแม่ง เป็นสิ่งที่แบบขาดแคลนมากๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่นะฮะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบาย